นี่ไงที่อยู่ นี่ไงเบอร์โทร รีบโทรหาไอ้แก่เร็ว
เบอร์นี้เลยใช่ไหม
เออ
คุณบรรจงอยู่ ID คอนโดห้อง1150ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับ
คุณได้รับรางวัลชิงโชคจากการสุ่มเบอร์โทรครับ เรากำลังเอาของรางวัลไปส่งให้นะครับ
นี่แหละ สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับมาหาใครครับ
คุณบรรจงใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่
คือพวกเราสองคนมาจากร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เปิดใหม่ครับ ดูเหมือนว่าคุณลุงจะได้รับของรางวัลจากช็อปเรานะครับ
เอ๊ะ ผมไม่เคยเข้าร่วมรายการอะไรสักอย่าง ผมจะได้รับรางวัลได้ไง พวกคุณทักคนผิดหรือเปล่า
เลขท้ายเบอร์มือถือของคุณลุง1577ใช่ไหมคะ
ถ้าใช่ก็รับไว้นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องขอโทษด้วยครับ
อ๋อใช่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  ของพวกนี้ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหมครับ ฟรีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคุณลุง ฟรีค่ะ
แต่ว่าลุงต้องเสียค่าลงทะเบียน 2,000 บาท มีรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์ด้วยนะครับลุง
โอ้ ลงทะเบียนแค่2,000 บาท ได้รถเป็นคันเลยเหรอ เอาลุงเอา
หยุดก่อน อย่าเพิ่งจ่ายเงิน มีด้วยเหรอ ลงทะเบียนแค่ 2,000 จะได้ลดมูลค่า5-6 แสน ของที่เอามาหลอกล่อคนแก่ มีมูลค่าแค่300-400หลอกให้เขาตายใจ แล้วจะเชิดเงิน 2,000 หนีใช่ไหม
นี่คุณเป็นใคร อย่ามาใส่ร้ายกันนะ
ใส่ร้ายอะไรกัน หยุดหากินบนหลังคนได้แล้ว ตำรวจกำลังตามล่าหาพวกแกอยู่
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่มไม่งั้นลุงเกือบตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับลุง ต่อไปก็ระวังระวังด้วยนะครับ
ครับ